คือสิเก็บกดกันครับเนาะ พอมีคนเต็มวิกเทื่อแรก ในรอบปี ท้าชนผู้นั้นท้าชนผู้นี้ ล่าสุด FC ปสด กับพวกที่แบบว่าอยู่คร่ำหวอดอยู่วงข้างใน ออกมาท้าทาย ออกมาท้าชนโตเกียวมิวสิค ว่าต่อไปนี้คือของจริงคือของแท้ ต่อไปนี้บ่มีอีกแล้วมาหลอมมาแหลมอยู่หน้าเวที สิเต็มวิกได้ขยายสังกะสีทุกงานต่อไปนี้ เบยพี่น้อง เอาแท้ๆ เอาแท้ๆ นะ เอาจริงๆ เอามันคักๆ เอาลองเบิ่งดู ว่าเจ้าของสิได้เฮ็ดได้คือจังซั่นบ่ นะ ว่าวงที่เจ้าของเชียร์สิได้จังซั่นบ่ มื้อคืนนี่เพิ่นไปแสดงอยู่ชลบุรีครับ วงแพรวพราวแสงทอง เต็มวิกมื้อคืนนี่ คนเต็ม ก็เบิ่งแล้วก็บ่กี่พันดอก เพราะว่าวงพื้นที่มันแคบ พอมันเต็มปุ๊บ พากัน FC ประสาทแดก แล้วก็บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ออกมาเว้าแวะแวะแวะ ว่านี่คือของแท้ อย่าพากันเว้าแต่ปาก มาแหกหูแหกตาเบิ่ง ต่อไปนี่บ่ได้ย้านแล้วโตเกียว บ่ได้สิอ่อนแล้วโตเกียว พร้อมที่สิสู้ซุมื้อ ว่าซั่นเด้ งานใดก็ได้ ชนกันเลย พุ้นแล้ว พี่น้องนะ ตั้งแต่เปิดวงมานี่ของปีนี้นี่ มีมื้อนี้ล่ะ มีมื้อคืนนี่ล่ะ คนมาเบิ่งเต็ม ก็บ่ได้ดูถูกดูหมิ่นเพิ่นเด้ เพิ่นก็คร่ำหวอดมาในวงการ แต่ว่าฝากให้เด้อ ฝากถึงแพรวพราวแน่ว่า ห้าม FC แน่เด้อ คือว่าบ่อยากให้ FC มาเว้าหันเว้านี่ให้ อยากให้อยู่ซื่อๆ อยากให้อยู่ไผอยู่มัน ห้ามเพิ่นแน่เด้อ คันห้ามบ่อยู่ เดี๋ยวมาหลอมมาแหลมมานี่อายคนเด้ เดี๋ยวมาหลอมมาแหลมมานี่อายคน แล้วก็สิเฮ็ดหน้าเป่งเซงอีกเด้ ของโตเกียว ขนาดเปิดไปยังก็ล่ะ ไปปิดวิกเอง ปิดสังกะสีเอง คนยังเต็ม ยังอาญะ ได้กำไร 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แค่ประกาศมื้อเดียวเด้ ประกาศ 24 23 24 แสดงอุบล 25 แสดงร้อยเอ็ด กันแน่นเอียดด้วยกัน มาเมื่อวานนี่บุรีรัมย์ก็แน่นเอียดคือกัน งานฟรีเข้าใจอยู่บุรีรัมย์ เพราะว่าเจ้าภาพทางวัดเพิ่นจ้าง ผู้ประชาชนก็เข้าไปเบิ่งฟรีนะ อ้าว ก็ลองเบิ่งว่าอันใดเป็นอันใด ก็อยากสิฮู้คือกัน อันที่เจ้าประกาศไว้ตั้งข้ามปีซี้ชาติเนี่ย ว่าสิมา ว่าสิมา คนเขาก็เลยมาเบิ่ง คนเขามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงซื่อว่าสิเปลี่ยนแปลงได้ส่ำใด คนเขาก็ไปเบิ่ง ข้อยก็เบิ่ง ก็บ่มีผู้ใดเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเด้อ เขาก็ไปเบิ่ง ยืนเบิ่งโซโลเซเล ยืนเบิ่งไปเบิ่งมา เขาก็ย่างออก ย่างเข้าย่างออกอยู่หั่น แม่นบ่ล่ะ ก็บ่ได้ดูถูก บ่ได้ดูหมิ่น บ่ได้หยังเด้ อย่าสิพากันมั่นใจคักปานนั้น ไปท้าแข่งผู้นั้น ท้าแข่งผู้นี้ ท้าแข่งกับเจ้าของให้มันได้ก่อน เฮ็ดให้ตัวเจ้าของมันได้ดีก่อน ก่อนสิไปท้าแข่งผู้นั้น ก่อนไปท้าแข่งผู้นี้ ฝากถึง FC ประสาทแดกกันนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบ่มีเวลามาท้าชนท้าแข่งผู้ใดดอก สิมาชนกับ มาท้าชนกับโตเกียว มาชนกับโตเกียว จังซั่นจังซี่ เราบ่มีเวลาดอก โตเกียวมิวสิคกันนะ โตเกียวลำซิ่งน่ะ มันบ่มีเวลาดอก แค่เพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ก็หัวทิ่มหัวตำแล้วบอสบิ๊กกันนะ สิมาเฮ็ดจังใด สิมาเฮ็ดให้แบบว่า ให้เอาเวลามานั่งแบบว่า เอ้ย ต้องคิดมุกนั่นมุกนี่ ต้องคิดอันนั่น ต้องคิดอันนี้ ต้องคิดคอนเซปต์นั่นคอนเซปต์นี่ มาแข่งกันนี่ บ่ เพิ่นคิดแข่งแต่ตัวของเพิ่นเองเพิ่นก็พอแฮงแล้ว มีแต่ผู้ใดบางคนน่ะลอกการบ้านไป ลอกก็บ่เหมือน ลอกก็บ่คือ เอาติล่ะ ข้อยก็เชียร์บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่า แม่นบ่ล่ะ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เพิ่นมีหยังเด็ดๆ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่หั่นแหละ บ่ต้องห่วงดอก ของเพิ่นปล่อยมาบ่ทันเบิดดอก เพิ่นคิดหยังมาเพิ่นก็มาใส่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 เข้าไป สนุกสนานกันไป แม่นบ่ อันของเจ้าของเนี่ย ให้มันเปรี้ยง ให้มันป้างจักว่าห้าหกเวทีก่อนแน่ ให้คนเต็มจักห้าหกเวทีก่อนแน่ ก่อนจังสิมาบอกว่ามาท้าชนกับโตเกียวหั่นน่ะ แม่นบ่ พวก FC ปสด ท้าชนเลยทีนี้ของแท้แน่นอน ไปถามหัวหน้าวงมึงก่อน เฮ็ดหยังก็ได้ บ่แม่นว่าเดี๋ยวจะท้าชนจังซั่น เดี๋ยวจะท้าชนจังซี่ <coughs> นะ เพราะว่าถึงเวลาแล้ว คนเบิ่งบ่มี ก็สิบ่หน้าลาเป่งเซงกัน พากันอันนี้กลับบ้านติ แม่นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งแหน่แม่ อิหยังเป็นหยัง อันใดของแท้ อันใดบ่ของแท้ อย่ามาระบุเองว่าเจ้าของของแท้ แสงอันหนึ่งมันแสงสปอตไลท์ แสงอันหนึ่งมันแสงหิ่งห้อย จำไว้ คิดเบิ่งดีๆ คนเต็มวิคเทื่อแรกนี่ไล่ตำหน้าตำหลัง ปานว่าอีหยังก่อนล่ะ ปานว่าบ่เคยพบบ่เคยพ้อ ตกใจติ คนหลาย สะเดิดดงติ เห็นคนหลายมื้อคืนนี่สะเดิดสะดุ้งบง แล้วก็เลยแบบว่า ไอ้งวกซ้ายงวกขวา แล้วก็เลยแบบว่ากูท้าชนผู้นั้น กูท้าชนผู้นี้จั่งซี้ติ ฮะ ไปท้าชนกับวงอื่นละไป บ่ต้องมาท้าชนกับโตเกียวดอก เอาวงที่มันสูสีกันพุ้น เอาวงที่มันแบบว่า 200,000 อัพขึ้นพุ้นนะ 200,000 กว่า 200,000 กว่า โตเกียวมิวสิคเพิ่นเอาแสนกว่าบาทเด้อ สิมาท้าชนหยัง อันนี้เขาเอิ้นสิมาลดโตมาแข่งกับโตเกียวเฮ็ดหยังแม่นบ่ โตเกียวแสนกว่าบาทหนึ่งสิมาท้าแข่งกับโตเกียววันนี้แหม เอ๊ะ มันต้องไปท้าแข่งกับพวกใหญ่ๆ ส่ำกันพุ้นตั๊ว คนเฮาน่ะ ฮะ ตายแล้ว สิมาข่มวงที่จ้างน้อยๆ ราคาน้อยๆ สิมาข่มเขา บัดข่มบ่ได้ บัดข่มแพ้ขึ้นมาแล้วสิอับอายขายขี้หน้าเด้ <laughs> บัดข่มบ่ได้ ข่มบ่ลงอะนะ เขาเสิร์ชขึ้นมาแล้วเขาไอ้แซงขึ้นไปข้างหน้า ระวังอับอายขายขี้หน้าเด้อ ฮ้องเจี๊ยกเจี๊ยกเด้อ หรือสิฮ้องเอ๋งเอ๋งน่ะ บ่ฮู้เด้อ บ่ฮู้นำคือกันเด้อ แม่นบ่ เอ้ย น่ะ ไป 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 ไปเป็น FC ที่ดีของแพรวพราวพุ้น อย่ามาแฝะ อย่ามา หยังก็เอิ้นน่ะ อย่ามาวุ่นวายนะ อย่าพากันมาวุ่นวายนะ ดีใจนำอยู่มื้อคืนเนี่ยนะ เพราะว่าเด็กๆ อยู่ในสังกัดหั้นน่ะ ของวงแพรวพราวหั้นน่ะ เขาก็ต้องการใช้เงินใช้คำคือกัน บ่แม่นว่าบ่ดีใจ เห็นแล้วข้อยก็มุทิตาจิตนำ เป็นที่ยินดีนำ ข้อยบ่ต้องการแบบว่าให้ล่มจมไปดอก แต่ว่าบ่แม่นว่าพอดีขึ้นมาแล้วก็สิมาไอ้เปิงเซิงเปิงเซิง เบิดเทะเลอเทะเลอใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เบิดเทะเลอเทะเลอใส่วงโตเกียวมิวสิค โตเกียวลำซิ่ง บ่แม่น แบบนั้นเสียให้ซังตื่ม แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง อันนี้แม่นหยัง ภาคหนึ่งเขาลำไป แสดงไปบ่องใดบ่องใดแต่บ่องใด สนุกสนานของเขาไป แม่นบ่ อันใดดีเขาเจ้าก็หยิบมาใส่ อันใดสนุกสนานเขาเจ้าก็หยิบมาใส่ มีแต่ความสนุกสนาน เบิ่งของเจ้าของน่ะแม่นอีหยัง อันใดดีมีความสนุกสนานก็แทนที่สิพากัน อันนี้ดีพากันโปรโมท ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย มีแต่คนโปรโมท อันนี้แม่นหยัง ไปท้าแข่งผู้นั้นท้าชนผู้นี้ ไปท้ารบผู้นั้นท้ารบผู้นี้ เป็นบ้าสติ เป็น FC ก็หัดสนับสนุนวงของเจ้าของเนี่ยแม่ สนับสนุนในทางที่ถูกต้อง เชิญทุกคนมาดูนะคะ เราไม่แข่งกับใครค่ะ เราแข่งกับตัวเองก็ว่าไปตั๊ว อันนี้มาเลย พร้อมชนแล้ว พร้อมชนโตเกียวมิวสิค โตเกียวลำซิ่ง พร้อมชนไอ้อะไรนะ ไอ้คอกไก่แล้ว โอ้ย แต่ละตัว แต่ละตัวเนี่ย นี่ละสูเนี่ยล่ะ เฮ็ดแต่แพรวพราว บ่มีงานเฮ็ดก็ย้อนจังซี่ล่ะ สิบ่มีงานเฮ็ดก็ย้อนจังซี่ ก็ย้อนสูนี่ล่ะ ปากบ่อยู่ซื่อๆ ไปท้าชนผู้นั้นชนผู้นี้ จากที่เขาสิสงสารเขากลายเป็นซังซ้ำ แม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่แข่งกับไผดอก แค่ลาวแข่งกับตัวลาวเองนี่ก็พอแฮงแล้วนะ แค่ลาวแข่งกับตัวลาวเอง ลาวก็ไปบ่มีเวลาแล้ว เห็นแต่เวลาสิกินข้าวนี่ก็แทบสิบ่มีอยู่ กินข้าวเทิงรถ หลับเป็นตายพุ้นตั๊ว ขึ้นเทิงรถนั่นน่ะ โกนสาดสาดสาดพุ้นตั๊ว เห็นบ่ เป็นหยัง มีหยังอีก ที่สูสิมาแบบว่ามาเว้ามาแคะมาแซะอ่ะ โอ้ มาแซะอ่ะ มาแขวะมาหยังอ่ะ เว้ามาโลด บ่ได้ย้านจักเม็ด ย้านคนมันบ่ขึ้นมาฮอด บ่มาแสดงฮอดกรุงเทพฯดอก ย้านคนบ่มาแสดงฮอดบุรีรัมย์ ย้านคนบ่มาแสดงฮอดอุบลดอก ฮอดร้อยเอ็ดดอก แม่นบ่ ไปซุกหม่องซุแก่ให้กันละว่า บ่ได้ย้านไผเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นน่ะ คนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะ อ่อนแอนก็จริงอยู่ แต่ว่าใจใหญ่เด้อ ใจนักเลงเด้อ สิบอกให้ อย่าพากันมากึงจึงกึงจึงใส่ลาวนะ อย่าพากันสิมาเก่งกับลาว แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเก่งกึงจึงกึงจึงกึงจึงใส่ลาวว่าจังซั่นจังซี่ สิมาอวดประกาศศักดา โอ้ยสาว ก่อนอื่นเลิกลอกการบ้านมันได้ก่อนสูอะนะ แม่นบ่ เอาไหนไปก็ลอกการบ้านเบิด ลอกก็ลอกบ่ได้แล้ว คนหนึ่งมันคิดเร็วทำเร็ว อีกคนหนึ่งน่ะ โอ้ยนะ ประสิทธิภาพ ศักยภาพ ไปหามาใหม่โลด แม่นบ่ นักร้องนักดนตรีอิหยังอะน่ะ มันบ่ได้การ คิดช้าทำช้าอยู่หั่นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง เซา สูอย่ามาเทียบ สูอย่ามาไว้ เอามาเปรียบเทียบ อย่าเอามาท้าลงท้ารบ อย่าเอามาท้าชน ส่ำสูน่ะ ไอ้ตู่บ่ได้สนใจดอกนะ พู้น เขาวางอนาคต วางแผนการพู้น โตเกียวนคร อิหยังก่อ นครศิลป์พู้นน่ะ แม่นบ่ เขาสิเป็นหมอลำหมู่แล้วพู้นน่ะ ไปนะ สูนี่ยังสิมาพ้อกองจองกองจองอยู่นี่ เขาไปวางแผนไปฮอดทางไกลแล้ว สูมีแต่สิลดขนาดลง ของในตู้มีแต่สิเพิ่มขนาดขึ้น เบิ่งแน่ ศักยภาพ อันแสนกว่าบาทกับ 200,000 กว่าบาท มันต่างกันส่ำใด เอ้ย แสนกว่าบาทน่ะ พู้น ไปฮอดสิใดแล้ว เบิ่งกันดีๆ ได้แม่ เซา ไปรักษาประสิทธิภาพของมันได้ก่อน แม่นบ่ครับ